ไปแล้วไปเลยพวก วิน ทำให้แน่ ใช่ โอ้ นกบ่ นกบ่ ป้าหลายบ่ลูก ป้าเพิ่นเห็นนกผู้อยู่เทิงผู้ป้าลูกเอ้ย เห็นบ่นกนะลูก ทอลองยังหมวกนะ ไม่แม่จ้ะ โอเคสบายดีป่ะลูกเนี่ย เดี๋ยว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 มานี่ก่อน ถามแม่แน่ เนย ข้างในเอ้ยห้องนะข้างในเอ้ยห้องนะพูดอะไปน้ำเบื่อไก่หน้าไป ห่าน ไปไปน้ำเบื่อไป เอาไว้ ไป ไปบ่ไปน้ำเบื่อไปบ่ บ่ เมื่อไรเอ๊ะบ่ไปใช่เมื่อยเอ้ยเมื่อแล้ว เพิ่นมาตื่นน้ำเอื้อยพูดอะเอื้อยห้องนะพูดลูก เอื้อยห้องแล้ว อ่าบ่ไปบ่ดิน้ำเอื้อยนะ ย่าเลย โดยจ้ะ ฟังในเอ้ยห้องนะเอ้ยเมื่อก่อนเด้อว่ะ มื้ออื่นมาใหม่เด้อจ้ะ เพิ่น พาวินเนอร์ไปลิ่นน้ำเอื้อยปลาลุงเอ้ยเนาะมันเอื้อยมาลิ่น มาลิ่นน้ำ มาเฮ็ดหัวน้ำลุงจงก็เลยมีหมู่มื้อนี้ปลาลุงเอ้ยเนาะ เอ้ยมาหน่อยมาเลยมาเลยมาเลยอ่ะสบายดีปลาลุงไหนบ้างล่ะ จ๊ะ จ๊ะไอ้เอออาตูว่าแม่บ่ดิ อ่า <coughs> อัดป้าแม่บ่เอ้ยนี่บ่ อาตูป้าบ่ อาตูป้าแม่อีกเด้ยบัดนี้เด้ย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  อึบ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  ดึงบ่ได้แล้วมันเพแล้วมันเก่าแล้ว อ่ะสบายดีป้าลุงดู สบายดีเด้อป้าลุง สบายดีและสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี บัดสุกูสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่น้องนิวอีกคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็ได้เนาะ เปิดคลิปตอนค่ำๆมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ แม่น้องนิวก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ยปวดหัว เจ็บหัวข้างเดียวหากระดูกไล่กินยาพี่น้องเอ้ย เด้อเอื้อยบ่น่ะ เอื้อยเมื่อได เมื่อป้าเลย เอื้อยเมื่อป้าบ่ ผู้ใดเอื้อยห้องผู้เห็นบ่เอื้อยห้องวินน่ะ เอื้อยจ้ะห้องเอื้อยดู หาน้องวินว่ะ มาไหมลูกมาไหม เอาไว้เอาไว้ มียังโคบหัวนะมาเบิ่งดูแม่เบิ่งให้ดู มาพี่ไปได้งัวทั้งนี้มาทั้งนี้ ไปยังน่ะ ทน มาพี่ ไปเอามักสดีเหมือนไม่ตุ้ยปะ เพิ่นซื้อมักสดีเมื่อกี้นี้ไปตรงไหนเนาะ เพิ่นมาขายมักสดีหาบขายกายทางก็ได้ซื้อมักสดี อ่ะสบายดีปะลุงเนี่ยอ่ะเฮ้ยสบายดีงามแน่สบายดีโอ้วีเนอร์บ่สบายดีมื้อนี้ บ่ ผู้ละเอ้ยห้องผู้ละเอ้ยห้องเอ้ยมาเลยเฮ้ย เอ้ยกันน้ามาแล้ว ด้วยค่ะเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยมาเลยเฮ้ย อัดตูบ่ เบิ่งเบิ่งแม่เฮ็ดให้ไปสิอัดตูป้าเอ้ยบ่ค่ะ ฮะ ได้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 ผมยาวแต่ยังบ่ได้พาไปตัดอยู่ปะลุงเลย อึบอึบอู้ เปิดประตูให้เอ้ยบ่น่ะพอพอพอไปไปนี่ย่างมาดิ ไปย่างพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยวินเนอร์นี่นะ
โอ้ล้มแล้
เออลงแล้ว
ว เอาน้องขึ้นเลยลูก โจมโจมโจม โอ้เช็ดบัดนี้เช็ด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  ค่อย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  มีหมูลิ้นปะลุงเอ้าเอ้าเอ้า <coughs> สบายดีปะลุงแน่ละ สบายดี
สวัสดี
เด้อว้าลมอีกแล้วเอาน้องอีกแล้ว เบิ้งเบิ้ง เอาน้องนู่นแหละเอาน้องขึ้นไปย่างดีๆย่างดีๆลูกปัดในเสือนะ ปัดเสือแน่ เออ พี่มาพี่มาพี่ มาเบื่อพี่ ค่อยๆลบค่อยๆค่อยๆ ลิ้นยังเลยน่ะโอ้สบายดีงามเลย สบายดีทุกกันทุกกันเด้ย
แต่ลิงของดินอยู่
เอ้าดิของดินอยู่เบิ้งเบิ้งมาหน่อยนี่เบิ้ง
ไม่ตู้ว่าให้บายได้หมาหน่อยอะ
เนาะ
แม่
เนี่ยมาครบเนาะลูกเนาะ
แม่มามามาครบห้าคืนนั่นเนี่ย
ฮ่าฉันเลยจะดินมาเด้อปะนี่เด้อวินเนอร์ดินมาบ่
อันอัน
ย่านเด้อลูกเด้อ
อันมีมีย่าเพื่อนเท่ากับโดนแทงแล้วหัวเข่าแล้ว
โอ้ยห่าแล้วดินมาบ่
บอกแล้วแล้วแล้วแล่นมาแล้วมาต่อกันก็แล่นลาม
<laughs>
อัน
อืมแล้วครบแล้วติลูก
มีย่า แล้วแล้วแล้วก็แล้วก็มา
ผลไปเลย
อันนี้ใส่เลย
เอาไปไปเอ้ยไปได้งัวไปได้งัวอยู่ใช่ลูก อย่าเฮ็ดเฮ็ดเด็กน้ำสิดูดมือค่ะ ทับมือค่ะไปไปได้งัวไปชวนเอ้ยไปได้งัวไป
ไปวิน
ไปได้งัวไป
ไปโอ้ยของใครนี่ถูกเก็บไว้
โอ้บ่เก็บบ่เก็บเดี๋ยวสิฆ่าคอดู ไป
เอ๊ะ
มื้อไหนมื้อไหนเนี่ยน่ะเสือเปื้อนบ่ได้ไปไปไปย่างไป
เอ๊ะ เอ๊ะไปนะ
เออหมู่หมู่ค่อยค่อยล้มได้อะ บ่เล่นบ่เล่น <coughs> บ่เล่นด้วยเมื่อยนะ <coughs> เฮ้ยคนเตี้ยเอ้ยเล่นก็ได้ แตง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 แล่นเวเวเวหุ่นเวพี่อยู่แล่นกะ เสร็จบ่งัวเฮาน่ะลูก ใช้งอน่ะ ว้าผูงัวเขายังท่านกำลังลงมา
มา
เออ เห็นบ่งัวน่ะอยู่ไส ใช้งัวน่ะว้าลงอีกแล้วขึ้นมาดูล่ะ
นี่บะมี่
ปัดมือปัดมือปัดมือ
มันมือ
เออ โอ้ไปแล้ววันนี้ คอยคอยล่มได้ฮะแล่นกับของตีนตัวเองเฮ้ย นั่งถ่านได้แล้วลูกเด้อ โอ้ม่วงม่วง บอกปลาลุงในม่วงม่วง ใส่วิน บอกม่วงบ่ลูกนะ โอ้บอกม่วงบ่
กิน
โอ
ม่วง้วะกินม่วงวะกินม่วงวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอาบอกม่วงนะวิน เอาบ่
กระโดดเอาเลิศทำ
เอ๊ะกระโดดเอาเลย อ่ะ
นั่นหรือไต
ใส่ โอ้ยใช้ม่วงนะ
มา เอ๊
อ้าใช่ใช่
อยากเอา น้องอยากเอา
โอ้ย เลยมาหน้าแม่เละให้วินนั่น
แม่วิ่งแม่งานง่ายช่ำ
อ่ะดึงเอาอ่ะดึงเอาอ่ะดึงหัวดิอ่ะ
ข้างหลังวิ่งอ่ะ
ดึงหัวดิลุกดึงดึง
มา
ใส่
มา
ใส่หมานะ
เออ
โอ้หมาแพ้น่ะ
เบ
หมาไอ้ ไอ้เที่ยง ใช้งัวได้จ้ะ
เจ งา
เฮ็ดเสือให้ป้าลูกมึงนี่
วิน
โอ้ยเย็นดิ
วิน วิน เพื่อนใครน่ะ
เฮือนวินแหละ เนาะ
ก็อยู่ใช่
เฮือนห่างแล้วจ้ะ เฮาบ่ได้อยู่แล้วจ้ะมันเพ่แล้วจ้ะปวกกินบ่แล้วจ้ะ
เอาแต่เก่าก็มีหางน้ำอยู่จ้ะ
โอ้โหแม่น้องนิวกับพี่น้องเอ้ยนาเลยละลำหากระลูก
มีหางน้ำอยู่ปะจ้ะ
แต่ไข่ อันเจ็บหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำมันใช่ได้อยู่ปะจ้ะ
ฮะ
หางน้ำมันใช่ได้อยู่ปะจ้ะ
ใส่ได้แน่เลย
บอก
เจ็บหัวข้างเดียวปะลุงเอ้ย นอน
กิน
นาแลนาลำ อ้ายหากระลูกปลาลุงเอ้ยเนาะ
เฮ้ยลงไป
ก็ฝ่าขึ้นพี่น้องเอ้ยแมงนิ้วก็ได้ ฝ่าก็ยังบ่หายดีอยู่
วิน
หืม
เวลานิ้วเราไปเบิ่งเพื่อนยัง
โอ้เอ้ยนิวไปเบิ่งเพื่อนแล้ว
แม่เราไปน้ำเพื่อนเรา ไปเพื่อนเพื่อนเร็ว
ใส่ลูก ใส่ใส่หมอเลย หมออยู่ใส่อย่าจกปากนะ อย่าจกมือเปื้อนนะ จกปากเด้อ คอยคอยตกคณะตุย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 
ไปด้วย
วินเนอร์พาเลาะบรรยากาศยามแรงปลาลุงเอ้ย <coughs> ลัดงัวยามแรงพี่น้องเอ้ย พวกงัวเขาก็กำลังลงมา อ่าเดือนข้างพี่น้องเอ้ยเนาะ เออนี่ก็เป็นวันพระใหญ่แล้ว คอยนะลูก นั่นไปทางไหนโอเคระวังตกเด้อ ฮ่าฮ่าในวินน่ะมีแต่ล่มไปเลย อึ๊บ พี่ไปทางเอื้อยพี่เอื้อยกันหน้าพี่ คอยคอย
มาทางนี้อีก
คอยคอยคอยฮะ
ไปทางนี้อีก
พอแล้วดูอยู่หันแหละ ถางงัวเขามาอยู่นี่แล้ว ลุกขึ้นมาได้ไหม
แม่น้อยมา
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
มาน้อยย่าเด้
บ่ลงไปก็ย่าตกเลยฮะตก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 
ย่าเด้ แม่มันกัดต่อหน่อย
อ่ะนั่งลงนั่งลงนี่แหละนั่งลงนั่งลงโอเค นั่งลง นั่งถางัวมาเด้อ
เอาเกิบนั่งก็ได้
เออเอาเกิดนั่งก็ได้เอ่ยไป เห็นบ่ลูก ใช้เอาหม้อได้วิน
ลุงอาจจะเมื่อหรือวะ
ยังอยู่ละเมื่อละก็ห้องแหละ ลุงเมื่อลุงก็ห้องแล้วลูกเอ้ย เวลาวินใช้หม้อเขาเด้ <laughs> ใช้หม้อเขาเด้วิน ใช้หม้อนะวิน โอ้ย คนมีหมูลิ้นปลาลุงเอ้ยหมดครบแล้วลูกเด้อบ่หมดเด้อ
เอ้มุกครบเลย
ห่าน ตรงนี้มันครบน้ำเกิบนะออกแล้วไหมลูก น้ำเกิบเจ้าเนี่ย ไปอย่าไปอย่าไปอย่าไปบนไม้อยู่น่ะมุดมันไต่มาแล้วไปลูกไปลูกลูก น่ะเจ้าให้ไปนั่งบนมุดลูกมานั่ง ลูกว่าพี่ลูก
ลืมดิ ลืมดิ
อืมลืมมีมุด
เออกันนะ
พี่มานั่งทางนี้มาบ่นั่งก็อยากข้างหน้ามีมุดข้างหน้าน่ะ มานั่งให้หน้าพี่มา
นะ
เออ
นะไม่นะ
โอเคนั่งลงนี่แหละ โอเค
ตรงนี้มีดู ดินดิน ดินดิน
โอ้ นี่หูนี่น้อยนี่พี่น้องแมงนิวเคยดิดเลยยังน้อยเนาะ ป้าเสียงจักรจันทร์ห้องแกแซวแล้ววินเนอร์เอ้ย วินใส่เสือเด้ อุ้ยใส่เห็ดให้ปลาลูกมั้งเนี่ย ใส่เสือไปได้ไปได้เสือ เว้
รู้ยังนี่รู้ยังนี่
ย ฮะ อุ้ยรูหมดนั่นแหละ
ถูกไหมมันยังออกก็ได้
อืม อืมดีบายเดี๋ยวมันเปื้อน
ถูกไหม
เปื้อนได้บายขี้ดินนะ
ถูกไหม ถูกไหม
เดี๋ยวถางงัวเขาลงมาก่อนเนาะ
เลย
งัวเขากำลังลงมาแล้วปุ๊บเรา
จะจัง อยู่ใช้งัวเจ้าเนี่ย
เด้น่ะ
วัว
น่ะแม่นแหละนี่
บอก
งัวน้องวินแหละเนาะ ใช้วินงัวน่ะ งัว
มา มาได้ยังมามามาตามมาหน่อย
อืม เรามาตามมาหน่อยเลย
มันต้องกัดกันบ่ กัดกันบ่
โอ้โอ้มียังดุน่ะ ฮะ จีบ่ โอ้จีจี จีใหญ่บ่ลูก จี
จี
โอ้ไปไปไปบ่มีเสียงไปไปไป
ไปไป ไป
มาเลยมาเลย เฮ็ดเฮ็ดเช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 ็ด
ไป อย่างที่
โอเค นางถามหมอเข้ามาเด้อ
ไปนะไปนะ
ไม่ตู้แล้วมาแต่หน้า ไม่ตู้เถ่า <laughs> มาวินนะ วิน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 สิเป็นคนชั่วหรือเป็นคนดี วินสิเป็นคนยังโลก ใส่เจ็บใส่บอกป้าลุงในเศร้าแล้วว่าเจ็บน่ะ เศร้าเลย
เนี่ย
เศร้าแล้วป้าลุงเอ้ยค่ะ
เอาเอาไก่
วินเนอร์เศร้าแล้ว
กะกะ กะย่างได้อยู่
โอ้เอ้ยเศร้าเอ้ยก็เศร้าคือกันเนาะ
แต่ว่ามันเจ็บอยู่คนแกะน่ะ
โมแกะเด้อเลยมัน
เอ๊ะตอนบ่ายมันก็เจ็บอยู่
ให้มันเศร้าอีกมันเด้อ
แกะเออแล้วมันก็แห้ง
อืม แล้วมันก็แห้ง
อันนี้ยังแห้งเนี่ย
เอ้าอันนี้เศร้าแล้วว่าเป็นเลยปะลุงเอ้ย
ปุ๊บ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 
อู้ตกเลยลูกตกเลย
เขาแกล้งเนาะให้น้องหัวเราะ
อืมแกล้งน้องให้น้องหัวเราะ
ตื้อ
ฮอดมาวิน มุดมุดอย่าบายดิลูก อย่าบายเด้อลูกเด้อ
โอ้ มุด ก็มานั่งวันมุกจ้ะ
เอ้าหมดตัวเดียว
เหยียบหัวไปแล้ว
อืม
โอ้ยโอ้ย กินเลยเขาเกือบรอบมาน้องกับหัวละ
เออ ถางหัวมาแต่ผมงอลงนั่งลงมาแล้วไก่ชิฮอดแล้ว
เรามาหาพวกเขาไว้จ้ะ
ฮะ
ตัวนั้นเรามาหาพวกเขา
โอ้ยเราเมื่อบ้านด้วย
บะ
โอ้เล่นคอนกลุ่มไปบ้านไปลงเอ้ย ปล่อยคำยามแดง เล็กน้อยก็ หมอนสื่นปรุงเอ้า <laughs> ซ้ำกันได้เฮ้ยโอ้ตะเวนก็แค่สิตกดินนะปลาลุงเอ้ยเนาะ ตะเวนก็สิรับขอบฟ้าแล้ว ข้ามไปลูก อืม คอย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  แม่ตูกันเด้อ พูดเมื่ออะไรบ้านี่ จับแขนกันเมื่อเลย ป้านอกรถด้วย เออจ้างไฟยังมันจะลอยล่ม ไปไล่งัวเด้อดังน้ำเด้อ ไล่หม้อเด้อ เออถือเอาถือเอาเกิบแม่ได้ถือเมื่อไป มาค่ะมาบ่ <coughs> โอ้ยไปจักคนเกิบปลาลูไปกักเขาเกิบแม่ <coughs> ไปด้วย เออลมเย็นมาแล้วปลาลูเนาะลมพัดหัวมาแล้ว <coughs> ฝนตกบ่เนาะ ขายของบ่ หืม โอ้ วันนี้วินเนอร์มีเอื้อยมาลิดน้ำปลาลูเอ้ย แม่นบ่เอ่ยเชื่อลูก
ตอนตอนตอนไอ้นิวมาส่งเขาน่ะเขาเห็นอันอันอันเพื่อนนิวได้เลย
โอ้เห็นเพื่อนดิวด้วย
แม่เพื่อนเพื่อนเราที่เล่นสีไดเดอร์กับกับเราเมื่อคืนนั่นน่ะ
โดย ว่าเป็นแท้ลูก
อันอันน้อง
ผู้คนแปลกหน้าท่านนั่นกับปลาลุงเลยเนาะผู้
คนเฮียนนั่นแหละ น้อง
ยังบ่เมื่ออยู่
น้องเชอรินน่ะ แล้วที่นี่เขาเห็นน้องเชอรินนำแม่ตอน
จะเห็นบ่ จะเห็นอยู่ไสลูก
เห็นเห็นอยู่ว่า
เห็นอยู่ทางเมื่ออันบ่
ฮะ
ใกล้วัดนะ
แม่
โอ้
เราเล่นอยู่หันแม่เราก็อยู่หัน
แม่แล้วพ่อมบ่
แม่
โดย
วินอันนั้นเข้า
เดี๋ยวพ่อแน่เอ้ยเชอจากมาลินน้องวินซะเนาะเอ้ยเชออยู่พุ่นเนาะ
แม่ แม่
อืม
แม่ก็เลยมาเล่นของเราดิ
เอ๊ะ
ของเรา
เขาเอ้ยเชอแหละน่ะเออแล้วถิ่มแล้วป่าเลย
ของเราเราผิดเลย เป็นยังเราคือผลิต
อืม เนาะวิน
เจ๊
แตกเลย แตกใช้งัวเด้
น่ะน่ะน่ะ
อู้อู้บอน่ะ ใช้หมาได้ใช้ห้องหมาด้วย
เอ๊ะเอ๊ะ
ห้องหมาดู
อันนี้อันนี้เครื่องทำข้าวของเรา
โอ้โหเก่งจังเลย
อันนี้กดไม่ได้
ห้องไก่ดูวินห้องไก่ดูลูก ห้องหมา
เอ๊ะเอ๊ะ
แมว แมว
อ่ะต้นถ้วยเฮา
ห้องแมวดู เลย
อันนี้ถ้วยเฮา
ห้องงัวดูลูกงัวเด้ เด้มาเด้มาเลย
มาเลย เอาเอาไปส่งลูกค้าไปส่งลูกค้า
อ่ะ โอเค จ้ะ
เฮ้ยเอาไปทอดเลยเฮ้ยเอามามาดิเอามาไม่ได้กินเมื่อไหร่
อ่ะ คำแล้วบาดนี้ป้าลุงเอ้ยจะไปไล่งัวเขาคอกก่อนมาในป้าลุงเอ้ยเนาะผู้งัวกะสิดังออกอีกเลย
วินนั่น
เพิ่นเข้ามากินน้ำกะสิออกอีกแล้วบาดนี้เนาะ ไปซะป้าลุงเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้แมงเนียวกะสิได้ขอลำลาเด้อเนาะก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณป้าลุง
ของ
เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง YouTube ของแม่น้องนิวตลอดมาป้าลุงเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
นิวอะไรมาจ้าเพราะว่าเพราะว่านิวไปเฮือนบ้านเรา
อ โดย
เราไปใช้นิวอ่ะ
ไปสาสมัยพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง
เราไปใช้นิวอ่ะ
เอ้ยนิวนะเอ้ยนิวไปลิ้นด้วย
นิวไปเลยแล้วคือบ้าบ้าจ้ะ
โอ้เราท่านได้มา
แล้วน้อยพูดเลยว่าจ้ะ
บอ ไปใช้ดูนะฮะอู้เชือกบ่นะไปสบายดีป้าลุงนะวินเนอร์วินเนอร์ทู่กันผุนไปดึงเชือกเลยบาดนี่ ทู่ทู่ทู่โอ้ยไปแล้วป้าลุงเอ้ยพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้สบายดี ไปได้งัวไปมานี่ <coughs>